ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาเยี่ยม Biz Shop ของขอนแก่นนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ Big C ขอนแก่นหนึ่งอย่างนี้นะครับ อยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับ วันนี้เองทาง Big C ได้ให้ความอนุเคราะห์แก่ ผู้ประกอบการในเครือข่าย Bitkub ของขอนแก่นนะครับ ให้นำสินค้าสินค้าบริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เหมือนกับที่ผมถืออยู่ คือกุนเชียงปลากระพง หรือว่าสินค้าอื่นเช่นขนมก็มีถั่วลิสง หรือว่าขนม จิปาถะนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลทั้งของผู้ประกอบการชาวสวนในขอนแก่นเอง แล้วก็เครือข่ายนะครับที่ส่งสินค้ามาหรือว่ามีการ ข้อตกลงแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับ ก็ ท่านผู้บริโภค หรือว่าท่านผู้ใดที่แวะเวียนมาซื้อสินค้าที่ Big C ก็อย่าลืมนะครับ แวะมาอุดหนุนสินค้าของกลุ่ม Bitkub ขอนแก่นนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับบันไดเลื่อนขาขาลงมานะครับ ก็ทุกวันนะครับเปิดทุกวันตามเวลาของ Big C ขอนแก่นนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับผม
สวัสดีค่ะ ที่นี่ Biz Shop จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ Big C สาขาหนึ่งถนนมิตรภาพค่ะ เชิญชวนให้ผู้บริโภคทุกท่านเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่มีมาตรฐานผ่านการรับรองคุณภาพของจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ
ครับผมสำหรับผู้ประกอบการ Bitkub ขอนแก่นนะครับที่ประสบปัญหานะครับโควิดนะครับเราสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกับทาง Bitkub ได้จัดหาสถานที่จำหน่ายสินค้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของท่านนะครับที่ Big C สาขาหนึ่งนะครับโดยได้รับความอนุเคราะห์จากผู้จัดการ Big C นะครับและวันนี้ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมซื้อของนะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการจังหวัดขอนแก่นที่ Big C ขอนแก่น ขอบคุณมากครับ